ร้าน อัลติเมท นะครับ วันนี้เรามาดูตัว BMW Series 7 อาการก็คือผิวมันจะลอก แบบนี้เลย นะครับ เป็นทางโคม ข้างล่างก็เป็นนะครับ
ถ้าซูมมาเห็นชัดเลย
โอเค เป็นทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการทำงานของร้าน อัลติเมท กันนะครับ สำหรับการนำชั้นฟิล์มที่เสื่อมสภาพออกนะครับ เราจะใช้กระดาษทรายน้ำในการลูบ ช่างจะทำการ ค่อยๆขัดออกนะครับ ทางร้านเราจะไม่ใช้เครื่องขัด เหตุผลหลักๆเลยก็ไม่มีอะไร ก็เครื่องมันจะมีความรุนแรง แล้วก็ การควบคุม control จะค่อนข้างยาก ยิ่งในส่วนของโคมที่มีความโค้งเว้าหรือเหลี่ยม มันจะ control ยาก มุมต่างๆนะครับ ยิ่งมุมแหลมอย่างเงี้ย เครื่องมันก็จะไม่สามารถเข้าถึงได้ ทางร้านเลือกเป็นการใช้มืออาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าเป็นงานปานีตเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอหน่อยนะครับ เดี๋ยวออกมาสวยแน่นอน เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับซีรีส์7 โอเค เรามาดูรายละเอียดกัน รอยหายนะครับ รอยที่อยู่บนพื้นผิวเนี่ย ทางร้านทำหายหมดนะครับ อันนี้ด้านล่างเนาะ ส่วนด้านล่างตรงส่วนที่เป็นมุมประชิดจริงๆก็ต้องตามสภาพนะ แต่ว่าก็โอเคนะครับ สารพ่นเคลือบของทางร้านจะเป็นสำหรับงานไฟหน้าโดยเฉพาะนะครับ ใช้ยาวๆไป 3-5 ปี ถามว่าเสื่อมสภาพเนี่ยแปรตามอะไรความร้อนกับสารเคมีเลยนะครับ เกิดจากการจอดรถตากแดดจัดๆบ่อยๆ สารเคมีประเภทมีฤทธิ์กรดด่างสูงๆ พวกนี้ก็จะทำให้ตัวสารเคลือบนะครับ มันเสื่อมสภาพเร็วขึ้น โอเค ก็สำหรับท่านที่สนใจการฟื้นฟูไฟหน้านะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามรายละเอียดก่อนเข้ามา เคสนี้แฮปปี้ ขอบคุณครับ